สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดา แชลแนลนะคะ วันนี้สาวดาได้กลับมามีโอกาสได้กลับมาหาลูกลูกที่บ้านนะคะ ก็อยากจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ ในการทำงานนะคะ ในหน่วยกองทัพเรือนะคะ ก็ครั้งแรกที่สาวดาเข้าไปนะคะ ก็บรรจุเข้าไปในตำแหน่งลูกจ้างประจำนะคะ เพื่อแล้วก็เล่นกีฬาให้กับหน่วยนะคะ ปีแรกก็ โอเคนะทำเหรียญทองได้ สี่เหรียญทองเนาะจาก สนามกีฬาพุติอนันต์เนาะไปแข่งภายในกองทัพเรือเนาะ ก็ได้มาสี่เหรียญทองนะคะทำลายสถิติทำลายสถิติสองอย่างนะคะมี วิ่ง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรกับวิ่ง แปดร้อย เมตรนะคะทำลายสถิติ อ่าแล้วก็ เล่นกีฬาทหารเรือก็มีวิ่งเก็บของวิ่งถอยหลังนะที่ได้เหรียญทองนะคะ เออแล้วมีกรรเชียงบกด้วยนะคะมีกรรเชียงบก กรรเชียงบกนี่ก็ถ้าผู้หญิงก็จะแบกไม้ใส่ใส่บ่าเนาะ ก็จะวิ่งถอยหลังนะคะทั้งสี่คนคนที่ห้าก็คือคนดัน คนที่ดันนี้จะวิ่งวิ่งเดินวิ่งหน้านะคะ สี่คนที่แบกไม้อยู่ก็จะวิ่งถอยหลังนะคะเป็นกีฬาที่แบบไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตนะตอนนั้นก็ชอบนะคะแต่ก็สามารถวิ่งได้นะคะแล้วก็เป็นตัวดึงนะตัวดึงที่จะอยู่หลังสุดนะคะเพื่อให้ดึงไม้ให้มันเร็วๆนะคะ ได้เหรียญทองนะ ก็ เล่นกีฬาทุกอย่างเนาะตอนที่เล่นภายในกองเรือยุทธการก็ได้ประมาณสิบกว่าเหรียญทองเนาะ มาครั้งแรกก็เป็นที่ฮือฮาว่า เราก็ตื่นเต้นด้วยเป็นกีฬาที่เราไม่เคยเล่นมาก่อนเนาะ กีฬาที่เราเคยเล่นมามันมีแค่วิ่งเนาะเคยเป็นนักกีฬาเขตหกนะคะ ก็วิ่งไปแข่งที่จังหวัดตากสุโขทัยนะคะก็ ไปร่วมแข่งขันแข่งขันอยู่สองครั้งนะคะ แล้วก็ เข้ามารับ รับใช้กองทัพเรือนะคะตอนอายุยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเนาะ แล้วก็ มาเล่นกีฬาตลอดนะคะเพราะว่า แทบจะไม่มีเวลาทำงานเลยเนาะก็ ฝึกซ้อมนะคะฝึกซ้อมตลอดเล่นทุกอย่างนะคะ แบดมินตัน บาสเกตบอลนะคะอันนี้กีฬากีฬาในเขาเรียกในโรงยิมเนาะ แบดมินตันแล้วก็บาสเกตบอลนะคะ อ่ากีฬาประเภทลานก็มี ขว้างจักรทุ่มน้ำหนักพุ่งแหลนนะคะ แล้วก็กีฬาทหารเรือก็มีชักเขย่อนะคะ ชักเขย่อก็จะยืนตัวหน้าเนาะเราได้เหรียญทองด้วยนะคะชักเขย่อนะคะ แล้วก็มี วิ่งเก็บของนะคะก็ได้เหรียญทองนะคะ แล้วก็วิ่งถอยหลังก็ได้เหรียญทองนะคะ แล้วอะไรอีกเนาะ วิ่งสี่คูณร้อย สี่คูณสี่ร้อย วิ่งแปดร้อยวิ่งพันห้านะคะก็ได้ที่หนึ่งทั้งหมดนะคะ แล้วก็มีอะไรอีก กระโดดสูง นะคะมีกระโดดสูงด้วยนะคะ ก็รวมๆแล้ว ก็ประมาณสิบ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 กว่าเหรียญเนาะก็จำไม่ค่อยได้เล่นอะไรบ้างนะคะ ก็ อ่ามาปีแรกนะที่มามาเล่นก็เป็นที่แบบฮือฮาว่าเอ้ย ผู้หญิงคนนี้มาจากไหนทำไมอ่า เล่นชนะทุกอย่างอะไรอย่างนี้นะแต่ตอนนั้นเราเด็กมากนะเด็กที่สุดใน ในกลุ่มผู้หญิงนะที่อยู่ในกองเรือยุทธการ ก็ทำให้เราแบบ อืม ดู ดูเหมือนอะไร เหมือนเป็นเด็กที่แบบไฟแรงนะ ก็แล้วก็พอประมาณ ปลายปีเนาะพฤศจิกาก็จะมีการแข่งขันภายใน อ่าราชนาวีนะคะก็ไปคว้ามาสี่เหรียญทองนะ ก็มีวิ่งสี่แปดร้อยพันห้าเนาะ ทำลายสถิติทั้งสองอันเลยนะคะแล้วก็มีได้วิ่งถอยหลังวิ่งกรรเชียงบก แล้วก็มีวิ่งเก็บของอะไรประมาณนี้เนาะจำไม่ได้แล้ว ก็ ก็เป็นอะไรที่แบบว่าใหม่ๆเนาะตอนนั้นตื่นสนามนะคะ เป็นอ่า เป็นอะไรที่แบบว่ากองเชียร์ดังมากนะคะเพราะว่ามันเป็นภายในหน่วยเดียวกันเนาะ ก็ราชนาวีอย่างนี้นะคะ ก็ ตื่นเต้นคือวิ่งแบบว่าวิ่งแบบตกใจ นะคะ วิ่งแบบตกใจวิ่งไม่หยุดนะคะ ไปร้อยเมตรก็วิ่งรอบแรกมาไม่ไม่ไม่ตัดลู่เลยนะคะความตื่นนะคะความตื่น เราก็ จริงๆแล้วแปดร้อยเมตรนี้ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้วิ่งเนาะ จะวิ่งเฉพาะพันห้ากับสามพันนะคะ นี่พอมาอยู่อ่า มาแข่งภายในกองเรือยุทธการ ก็ ก็ไม่มีสามพันก็เลยลงมาเล่นแปดร้อยกับพันห้านะคะแต่ ไม่ได้ตัดลูกก็ยังนำนะคะนำเป็นร้อยร้อยเมตรเลยเนาะ ก็เป็นอะไรที่แบบฮือฮานะก็เลยได้รับเกียรตินะคะ อ่าประดับยศให้เป็นจ่าตรีหญิงนะคะ อันนั้นเป็นสตาร์ทเริ่มแรกของชีวิตที่อยู่ในอ่า ได้รับเกียรติได้รับเกียรติยศนะคะได้รับยศ นะ ก็เป็นความภาคภูมิใจของสาวดาเนาะตอนนั้น ก็เล่นกีฬามาตลอดนะคะก็ สนุกสนานเฮฮาเหมือนตัวเองนี่แบบแข็งแรงมากนะตอนนั้น น้ำหนักตอนนั้นห้าสิบสามนะคะ ห้าสิบสาม ก็ เหมือนตัวเองแข็งแกร่งนะคะ แบบทำอะไรก็เหมือนตัวเองแบบมีพลังเนาะ ยกน้ำหนักก็ยกอึกอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่ได้แข่งยกน้ำหนักนะคะ เพราะว่าไม่มีทักษะมาก่อนเนาะ แล้วก็ผู้หญิงก็ไม่ค่อยมีนะ ตอนนั้นยังไม่มียกน้ำหนัก ป้าดาก็ ก็ตอนนั้นเหมือนตัวเองแบบแข็งแรงมากนะคะ ใครวิ่งก็ไม่สู้ฉันอะไรทำนองนี้ แล้วเออแล้วยังมีวิ่งนะคะ สามขานะคะ มัดขาเนาะ สองคนวิ่งสามขาก็เอาขาสองคนมามัดติดกัน แล้วก็ ด้านซ้ายกับด้านขวาก็ ว่างนะคะ มันก็เป็นอะไรที่แบบ สนุกนะ ตอนนั้นที่มาเข้ามาใหม่ๆนะคะ เล่นกีฬาอย่างเดียวเนาะ แทบจะไม่มีเวลาทำงานนะคะ แล้วพอเสร็จจากภายในกองเรือยุทธการก็ ไปเก็บตัวราชนาวีเนาะ แล้วก็ไปซ้อมนะคะ ก็ ซ้อมก็ซ้อมหลายอย่างทั้งแบดมินตันทั้งบาสเกตบอลนะคะ คือ หลายอย่างแล้วก็ซ้อมวิ่งด้วยนะ อ่า กีฬาทหารเรือก็ต้องมาซ้อมนะคะ กับกับพี่คนเกษียณไปแล้วเนาะ แล้วก็ ตอนนั้นรู้สึกตัวเองมีความสุขมากเลยนะคะ ที่ที่ได้เล่นกีฬาเนาะ จนพอมาปีที่ ที่สองที่สามก็มาแต่งงานนะคะ พอแต่งงานก็ยังยังเล่นอยู่นะคะ แต่ก็ มาเริ่มท้อง พอท้องก็หยุดทุกอย่าง จากคนที่ตัวผอมๆนะคะ สูงๆ ขาใหญ่ๆ แบบตัวเหมือนเสาอะ จะไม่มีส่วนโค้งส่วนเว้าเลยนะคะ ตอนผอมนะ มันก็ เริ่มพอพอมีลูกคนแรกเนาะ ก็ไม่ได้เล่นไม่ได้ออกกำลังเลย แต่พอคลอดลูกก็ไปเล่นประเภทอ่าอะไรอะแบดมินตันที่มันไม่รุนแรงเนาะ ก็ วิ่งก็จะลดน้อยลง เพราะว่าตอนนั้นตอนที่เล่นอ่า กีฬาปีที่สองเนาะภายในกองเรือยุทธการ ข้อเท้าแพลงนะคะ ตกหลุม ตกหลุมทรายแบบกระโดดสูงนะคะ ก็ชนะแล้วแต่จะทำละจะทำสถิติของตัวเองเนาะมันทำให้กลายเป็นดับอาชีพของการเป็นนักวิ่งนะคะ ตอนนั้น มันรุนแรงมากตกหลุมทรายแบบเราเทคตัวเต็มที่นะคะ มันลั่นดังป๊อกเลยนะ ตั้งแต่นั้นมาก็ มีอาการบาดเจ็บทางข้อเท้าตลอดนะ ก็เลย เล่น กีฬาประเภทแบบ ไม่ไม่ไม่รุนแรงมากนะคะ อันนี้ก็เป็น ระยะแรกๆที่เข้ามารับราชการในกองทัพเรือนะคะ คลิปนี้ก็ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวดา Channel ด้วยนะคะ จะมีคลิปต่อไปที่จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ประสบการณ์ ของสาวดานะคะ แล้วทำไมถึงชื่นชอบที่จะอยากจะมาเป็นทหารนะคะ แล้วก็ จะมีคลิปต่อๆนะคะจะค่อยๆทำออกมาให้ให้ให้เนาะจะเป็น การเล่าเล็กๆน้อยๆนะคะ นานๆครั้งเนาะเล่าบ่อยๆก็กลัว เอฟ ซี จะเบื่อนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอ เอาไว้แค่นี้นะคะรอชมคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ